7 ตัวเลือกหากลิเวอร์พูลชวดเบลลิงแฮม ลิเวอร์พูลวางแผนสร้างทีมใหม่เพื่อกลับมาไล่ล่าแชมป์ โดยลิสต์รายชื่อแข้งใหม่ที่เล็งซื้อเข้าทีมในช่วงซัมเมอร์หลายคน หนึ่งในเป้าหมายสำคัญคือจูดเบลลิงแฮมมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษ แต่ด้วยค่าตัวที่แพงมหาศาลครับ และยังไม่แน่ชัดว่ากองกลางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จะตัดสินใจเลือกย้ายมาค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์หรือไม่ และนี่คือ 7 นักเตะทางเลือกที่เจนคล็อปอาจคว้าตัวมาร่วมทัพ หากผิดหวังจากเบลลิงแฮมครับ ฟลอเรียน นอยเฮาจากโบรุสเซียมึนเชนกลาดบัคมิดฟิลด์ box to box ดีกรีทีมชาติเยอรมัน สามารถเล่นเกมรุกได้ดี จะเข้ามาเพิ่มมิติและความมีชีวิตชีวาในแผงกลาง มีสถิติผ่านบอลแม่นยำถึง 85.4%และด้วยตำแหน่งตัวโฮและจะช่วยขับเคลื่อนเกมให้ลิเวอร์พูลได้ดีครับ มอยเชส ไกเซโดจากไบรตัน มิดฟิลด์หนุ่มเอกวาดอร์เคยเป็นข่าวโยงกับลิเวอร์พูลในวัย 21 ปี ขึ้นมาเป็นตัวหลักของเอกวาดอร์ในฟุตบอลโลกครับ สไตล์ box to box เข้าสกัดบอลแข็งแกร่งเหมือนกับเบลลิงแฮม ผ่านบอลแม่นเลี้ยงบอลเก่ง เฉลี่ย 2.1 ครั้งต่อเกมในพรีเมียร์ลีกครับ มานูโคเนจากโบรุสเซียมึนเชนกลาดบัคดาวรุ่งฝรั่งเศสวัย 21 ปี ความสามารถรอบตัวเล่นได้ทั้งริมเส้นและห้องเครื่องตรงกลาง เลี้ยงบอลสำเร็จ 4.4 ครั้งต่อเกม เข้าปะทะแย่งบอล 3.1 ครั้งต่อเกม นี่คือตัวแทนที่ดีของเบลลิงแฮมครับ อิบราฮิมซังกาเร จาก PSV ไอโฮเฟน ดาวเด่นของลีกฮอลแลนด์ ร่างกายแข็งแกร่งสไตล์มิดฟิลด์ตัวรับ และช่วยให้แผงหลังลิเวอร์พูลเหนียวแน่นแน่นอนครับ เปอร์เซ็นต์การเข้าสกัดแย่งบอลมาครองสำเร็จ63%ต่อเกม เลี้ยงบอลผ่านคู่แข่ง 2.53 ครั้งต่อเกม และสร้างโอกาสให้เพื่อนได้หลายหนอีกด้วยครับ ฟลอเรียนเวิร์ตจากไบเออร์เลเวอร์คูเซนครับ ตัวรุกวัย 19 ปีถือเป็นดาวรุ่งพรสวรรค์แห่งวงการลูกหนังเยอรมัน ฝีเท้าน่าตื่นเต้นเร้าใจเล่นในตำแหน่งหมายเลข 10 และสามารถขยับลากเลื้อริมเส้นทั้งสองฝั่ง เลี้ยงบอลคล่องแคล่วสร้างโอกาสให้ตัวเองและส่งให้เพื่อนเข้าทำได้ดีครับ ทูนคูปไมเนอร์ จากอาตาลันตา กองกลางดัตช์วัย 24 ปี เคยมีข่าวกับลิเวอร์พูลมาก่อน กลางรับสกัดบอลหนักหน่วง ยิงไกลดี ฤดูกาลนี้ 17 เกมในการโซ่เซเรียอา ยิงไปได้ 5 ประตูครับ อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ จากไบรตัน มิดฟิลด์อาร์เจนตินาชุดแชมป์โลกวัย 24 ปี มีทีเด็ดลูก set play และเก่งกาจรอบด้าน พิษสงรอบตัวครับ มิดฟิลด์จอมเทคนิคเก่งเกมรุก และเล่นกลางตัวโฮบอลได้ดี มีความยืดหยุ่นเหมาะกับทีมอย่างลิเวอร์พูลครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยครับ ถ้าอยากให้เราเล่าข้อมูลข่าวสารอะไร ก็สามารถคอมเมนต์ข้างใต้โพสต์ได้เลยครับ ถ้าอยากอ่านข่าวสารกีฬาต่างๆเพิ่มเติม ก็สามารถอ่านได้ที่เว็บไซต์ playnowthailand.com แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ